หลังจากที่พระเอกตัดสินใจในการเข้าร่วมบททดสอบ และก็กลายเป็นพระบุตรศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองโอสถแห่งนี้ ในตอนนี้พระเอกก็ได้มุ่งเดินทางมาที่ลานหลักนะครับ ก็จะเป็นลานที่พระเอกได้เคยทำการทดสอบราชาโอสถไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ ในตอนนี้ก็จะมีคนมากมาย รวมถึงรองท่านเจ้าศาลาต่างๆ และก็เหล่าศิษย์ของเขาทุกคนนะครับ ก็ได้มุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่นี้แล้ว พวกเขาก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับ ว่าใครจะได้เข้าร่วม และก็ทดสอบเป็นพระบุตรศักดิ์สิทธิ์คนต่อไป ซึ่งในตอนนี้หลังจากที่พระเอกมุ่งเดินทางมาถึงแล้วนะครับ มันก็จะมีศิษย์ของรองปรมาจารย์ชิงหง ตัวเขาเองก็ได้มาดักหน้าพระเอกเอาไว้เลยทีเดียวนะครับ ก่อนหน้านี้พระเอกเคยโจมตีเล่นงานเข้าไป และก็ยังตอบปฏิเสธในคำเชิญอีกด้วย ในตอนนี้ก็มาที่นี่เพื่อมาสั่งสอนพระเอกนั่นเองนะครับ แต่ตัวเขาก็ยังได้ถามกับพระเอกไปเหมือนกัน ว่าก่อนหน้านี้ทำไมถึงกลับมาได้ คิดว่าท่านปรมาจารย์แห่งหอโอสถแห่งนี้ทำการจัดการฆ่าตายไปแล้วนะครับ แต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจในคำพูดนั้นแต่อย่างใด พระเอกก็ได้ใช้นิ้วของเขา ดีดเข้าไปที่หน้าผากตัวอ้วนกลมคนนี้ไปนะครับ ก็เรียกได้เลยว่ารอยกระเด็นไปอีกรอบหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แต่การกระทำของพระเอกมันก็ทำให้ทุกคนก็ต่างพากันตกใจมากๆนะครับ เพราะนายน้อยตัวอ้วนกลมคนนี้เป็นถึงรองปรมาจารย์หอยานะครับ ในตอนนั้นเองก็ทำให้ตัวเขานั้นไม่พอใจมากๆนะครับ พยายามจะพุ่งเข้าไปในการโจมตีพระเอกเลย แต่ก็ยังดีที่มีรองปรมาจารย์หอยาชวนอี้อีกคนหนึ่งนะครับ เป็นคนที่คอยแนะนำให้พระเอกมา ตัวเขานั้นก็ได้พุ่งเข้ามาป้องกันการโจมตีนั้นเอาไว้ จึงทำให้รองปรมาจารย์ชิงหง ตัวเขาเองก็ถึงกับไม่พอใจมากๆนะครับ ก็ได้พูดบอกกับรองปรมาจารย์ชวนอี้ไป ว่าเจ้ากล้าได้ยังไง มาขัดขวางการโจมตีของข้า เด็กคนนี้กล้าทำร้ายศิษย์ของข้า ข้าไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายอย่างแน่นอน แต่ทว่ารองปรมาจารย์ชวนอี้ ตัวเขาก็ได้พูดบอกกับรองปรมาจารย์ชิงหงไป ว่าเด็กคนนี้มีนามว่าชินเฉินเป็นศิษย์ของข้าเหมือนกัน ข้าแนะนำมาเพื่อให้มาเป็นพระบุตรศักดิ์สิทธิ์ยังไงล่ะ ข้าไม่ปล่อยให้เจ้าน่ะจัดการเขาได้ง่ายเช่นกัน จึงทำให้พวกเขาทั้งสองคิดเลยว่าจะมีใครยอมใครนะครับ รองปรมาจารย์ชิงหงก็พยายามพุ่งเข้าไปในการโจมตีอีกครั้งนะครับ แต่ก็ยังดีที่มีท่านเจ้าหอ ตัวเขาก็ได้มุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งนี้พอดีทำการป้องกันการโจมตีของทั้งสองไว้เหมือนกันนะครับ จึงทำให้ทั้งสองในตอนนี้ที่ได้เห็นเจ้าสาราของพวกเขามุ่งเดินทางมาถึงแล้ว ก็ต้องรีบกล่าวขอโทษในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยทีเดียวนะครับ แต่พอนายน้อยตัวอ้วนกลม ตัวเขาที่ได้เห็นเจ้าหอมาที่นี่แล้ว ก็ต้องรีบมุ่งเดินทางเข้าไปหาเจ้าหอ และก็ได้พูดบอกกับเจ้าหอ ว่าพระเอกเป็นคนที่โจมตีเล่นงานเขา ขอความยุติธรรมด้วย แต่ท่านเจ้าหอก็ได้พูดบอกกับนายน้อยตัวอ้วนกลมไปเลย ว่าเจ้ากล้าดียังไง มาขอความเป็นธรรมจากข้า เพราะเจ้ากล้าที่จะไปยุ่งวุ่นวายกับราชาโอสถ การที่ศิษย์ต่ำต้อยอย่างเจ้านาไปยุ่งวุ่นวายกับราชาโอสถแล้ว มีแต่เจ้าเท่านั้นที่จะเป็นคนผิด เป็นเหตุผลที่ทำให้ท่านรองปรมาจารย์ชิงหง ตัวเขาที่รู้ได้เลยนะครับ ว่ายังไงไม่ได้ถูกต้องแน่ๆนะฮะ ในตอนนี้ก็ได้สั่งให้คนของเขาทำการจับตัวศิษย์ของเขาออกไปจากที่นี่เลยนะครับ ในตอนนี้พระเอกก็เป็นคนถูกต้องเหมือนเคย แต่ท่านว่าท่านรองปรมาจารย์ชิงหง ตัวเขานั้นก็ยังมีความแค้นกับพระเอกเหมือนกัน ในตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่เก็บความแค้นเอาไว้ก่อนเท่านั้นนะครับและหลังจากที่ทุกคนมากันครบแล้วนะครับ ในตอนนี้ท่านเจ้าหอ ตัวเขาก็ได้เป่าประกาศบอกกับทุกคนไป ว่าเด็กคนนี้มีนามว่าชินเฉิน ตัวเขาเป็นศิษย์ของรองปรมาจารย์ชวนอี มาที่นี่เพื่อมาขอกลายเป็นพระบุตรศักดิ์สิทธิ์อีกคน พวกเจ้าจะว่ายังไงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเด็กคนนี้สามารถผ่านการทดสอบในการประลองของพระบุตรศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3ได้ ก็ถือว่าผ่านการทดสอบ และก็ได้กลายเป็นพระบุตรศักดิ์สิทธิ์คนต่อไป จึงทำให้เหล่ารองปรมาจารย์คนอื่นๆนะครับ พวกเขาก็ต่างพากันไม่ยอมนะครับ เพราะพวกเขาก็พอจะสามารถรับรู้ได้อยู่แล้ว ว่าพระบุตรศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นลูกศิษย์ของพวกเขานั้น ก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเปรียบเทียบกับพระเอกในตอนนี้ พวกเขาเลยไม่กล้านะครับ ไม่อยากที่จะให้พระเอกกลายเป็นพระบุตรศักดิ์สิทธิ์คนต่อไป จึงทำให้ท่านเจ้าหอ ตัวเขานั้นที่ได้ยินคำตอบของรองปรมาจารย์ของพวกเขา ก็ถึงกับไม่พอใจเป็นอย่างมาก พวกเจ้ากล้าที่จะขัดคำสั่งขัดขืนข้าอย่างนั้นนะหรอ พวกเจ้านะกล้าดียังไง จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาในตอนนี้ก็แบบไม่มีอะไรที่จะพูด และก็ไม่กล้าที่จะพูดอะไรนะครับ แต่ก็ยังไม่อยากให้พระเอกเข้าร่วมบททดสอบอยู่ดี จึงทำให้พระเอกในตอนนี้ก็เลยได้พูดบอกกับทุกคนไป เนื่องด้วยที่รองปรมาจารย์ทั้ง3พวกเขาไม่กล้าที่จะส่งลูกศิษย์ของพวกเขามา แต่ข้าก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งในการยืนยันเหมือนกัน ว่าข้ามีความสามารถในการเป็นพระบุตรศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเกิดว่าให้รองปรมาจารย์ทั้ง3คนทำการทดสอบข้าเอง และข้าสามารถผ่านการทดสอบได้ ก็ถือว่าเป็นผู้ชนะไป แต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถผ่านการทดสอบของปรมาจารย์ทั้ง3ได้ ก็ถือว่าไม่ผ่านเหมือนกัน ตัวข้าก็จะยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ ซึ่งเจ้าหอที่ยินคำพูดของพระเอกแล้ว ตัวเขานั้นก็คิดว่ามันเป็นเรื่องดีเหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเกิดว่ารองปรมาจารย์ทั้ง3เป็นการที่ทดสอบพระเอกเอง และถ้าเกิดว่าผ่านจริงๆ ก็ถือว่าพระเอกเป็นคนที่มีความสามารถในการที่จะกลายเป็นพระบุตรศักดิ์สิทธิ์ได้ จึงทำให้ทั้ง3ถึงแม้ว่าไม่อยากที่จะตอบตกลงไปก็ตามนะครับ ไม่อยากที่จะได้พระบุตรศักดิ์สิทธิ์มาอีกเพิ่มนะฮะ แต่สุดท้ายเมื่อมันเป็นคำพูดคำตัดสินใจของท่านเจ้าหอของพวกเขา พวกเขาก็ต้องยอมตกลงในที่สุดนะครับ ในตอนนี้ก็ได้ทำการเริ่มการทดสอบไป โดยการทดสอบที่พวกเขาได้จัดขึ้น มันคือการทดสอบของพวกเขาทั้ง 3 คน ถ้าเกิดว่าพระเอกสามารถผ่านการทดสอบของพวกเขาแต่ละคนได้ รวมทั้งหมดถึง 3 คนนะครับ ก็จะถือว่าเป็นการผ่านการทดสอบไป ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้ขัดขืนหรือว่าขัดแย้งแต่อย่างใดนะครับ ตอบรับในข้อเสนอนี้ในที่สุด ซึ่งการทดสอบแรกก็จะเป็นทางด้านของท่านโสอ้วนนะครับผม ตัวเขาก็ได้ให้บททดสอบของพระเอกไปอีกหนึ่งอย่าง ถ้าเกิดว่าพระเอกสามารถทำเลียนแบบของเขาได้ ถือว่าเป็นการผ่านการทดสอบไปเหมือนกันนะครับ เป็นการควบคุมไฟนั่นเอง ซึ่งพระเอกก็ได้ตอบตกลง ก่อนที่ทั้งสองจะเริ่มทำการบททดสอบในทันทีนะครับ โดยท่านรองปรมาจารย์อ้วน ตัวเขาเองก็ได้นำเอาเปลวเพลิงของเขาออกมา เป็นเปลวเพลิงทะเลสีครามทำการควบคุมเปลวเพลิงให้กลายเป็นต้นไม้นะครับผม ในตอนนี้ตัวเขาก็ได้พูดบอกกับเพกไปเลย ถ้าเกิดว่าเจ้าน่ะสามารถทำได้ ถือว่าเจ้าผ่านการทดสอบของข้า จึงทำให้ทุกคนเห็นก็ต่างพากันตกใจมากๆนะครับ เพราะการที่ควบคุมเปลวเพลิงที่รุนแรงขนาดนี้ พระบุตรศักดิ์สิทธิ์รุ่นก่อนๆไม่สามารถทำได้อยู่แล้ว ถือว่าเป็นการทดสอบที่โหดร้ายจนเกินไปนะครับ แต่เนื่องด้วยที่มันเป็นเช่นนี้ พวกเขาก็ทำได้เพียงแค่ดูไปอยู่ห่างเท่านั้นนะครับ ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้ขัดแต่อย่างใด ในตอนนี้พระเอกได้นำเอาเปลวเพลิงชิงเหรียญของเขาออกมาทำการควบคุมเปลวเพลิงให้เป็นสีแดง และก็กลายเป็นต้นไม้นะครับ รูปแบบเดียวกันกับท่านโสอ้วนผู้นี้นะครับ แต่ว่าพระเอกก็จะมีลักษณะเด่นกว่ามากพอสมควรนะครับ เพราะต้นไม้ที่พระเอกนั้นสร้างขึ้น มันมีขนาดใหญ่กว่ามากเลยทีเดียวนะฮะ จึงทำให้พระเอกก็ได้พูดบอกกับท่านโสอ้วนไป ถ้าเกิดว่าความสามารถของท่านมีเพียงแค่นี้ เกรงว่าวันนี้ข้าจะเป็นผู้ชนะในการประลองแล้วแหละ จึงทำให้ตัวเขาเองก็ไม่ได้ยอมแพ้แต่อย่างใดนะครับ ในตอนนี้ก็ได้ทำการงัดรูปแบบวิชาเปลวเพลิงของเขาออกมาอีกหนึ่งรูปแบบนะครับทำให้ต้นไม้ของเขาเบ่งบานเป็นดอกไม้ออกมานะฮะ ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้เกรงกลัวเหมือนกัน พระเอกก็ได้ทำตามนะครับผม แต่ถ้าว่าพระเอกก็ยังเหนือกว่าอีกอยู่ดีนะฮะ พระเอกนำเอาแบบว่าใบไม้ต่างๆ ให้มันร่วงผลิโรยลงมา และก็ให้ใบไม้พวกนั้นกลายเป็นผีเสื้อนะครับโบยบินไปรอบต้นไม้ และก็ได้เกิดเป็นรูปแบบของแบบดอกไม้ขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เรียกได้เลยว่าเหนือกว่าเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ จึงทำให้ทุกคนเห็นก็ถึงกับรู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้คิดเลยว่าพระเอกจะมีการควบคุมเปลวเพลิงที่เหนือกว่าขนาดนี้ แต่ว่าพวกเขานั้นก็ยังไม่ได้ยอมพระเอกแต่อย่างใดนะครับ ถึงแม้พระเอกจะสามารถทำได้ เขาก็ยังได้ใช้เทคนิคอีกรูปแบบหนึ่งออกมา มันก็จะได้กลายเป็นแบบนกนะครับผม ควบคุมเปลวเพลิงกลายเป็นนก บินไปเกาะบนต้นไม้นะครับ ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้กลัวเหมือนกันนะครับ พระเอกก็ได้ทำตามนำเอานกออกมานะฮะ แต่ถ้าว่าการควบคุมเปลวเพลิงของพระเอก มันก็มีนกเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ได้โบยบินทั่วต้นไม้แห่งนี้ แถมพระเอกก็ยังได้พูดบอกกับท่านโสอ้วนไปอีกว่า ท่านสามารถควบคุมนกได้มากขนาดนี้หรือเปล่าล่ะ ท่านลองทำให้ข้าดูหน่อยสิ ซึ่งตัวเขาที่พยายามที่ทำตามพระเอกนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถทำได้นะครับ สร้างนกขึ้นมาได้เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ต่างจากที่พระเอกสามารถสร้างนกขึ้นมาได้เป็นฝูงนับร้อยตัวเลยทีเดียว ก่อนที่พระเอกจะแสดงพลังที่แท้จริงให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งพระเอกก็ได้ทำการปลดปล่อยเปลวเพลิงของเขาออกมาทำการรวบรวมนกนับร้อยตัวนะครับ ให้กลายเป็นหนึ่งเดียว จนกลายเป็นเปลวเพลิงนกฟีนิกซ์ตัวขนาดใหญ่นะครับผม ในตอนนี้ทุกคนที่เห็นก็ต่างพากันรู้สึกทึ่งและก็ตกใจ จนแบบว่าพูดอะไรไม่ออกเลยทีเดียวนะครับทำได้เพียงแค่พูดบอกกับพระเอกไปว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงเก่งกาจได้ถึงขนาดนี้ แม้แต่กระทั่งท่านโสอ้วนนี้ก็ถึงกับแบบว่าแขนขาอ่อนแรงไปเลยทีเดียวนะฮะผมไม่สามารถที่จะทำตามพระเอกได้อีกต่อไปแล้วนะครับในตอนนี้ก็จบกันไปก่อนสำหรับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ล่าสุดแล้วนะครับ EP ที่ 448 นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้จบไปเพียงเท่านี้ เจอกันได้ใหม่ใน EP หน้าหรือว่าคลิปหน้าในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ สามารถดูเต็มแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอป WeTV เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ